เปิดคลิปมาก็น้ำลายไหลแล้วค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้เจ๊จะมาแจกสูตรเมนูแจ่วเห็ดฟาง เมนูอีสานบ้านๆพื้นถิ่นที่ทำได้ง่ายๆ ผักสดกับแก้มล้นๆ ก็คืออร่อยแซ่บเป็นเมนูที่ทานได้ทั้งกับข้าวสวยและข้าวเหนียวร้อนๆ เมนูนี้เจ๊ใช้งบ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองนะ แถมวิธีทำก็ง่ายมาก ตามเจ๊มาเข้าครัวกันค่ะ ขั้นตอนแรกนำต้นหอมและผักชีมาหั่นซอยเท่าๆกัน สักครึ่งข้อนิ้วนี่ได้ชิ้นกำลังดีเลยค่ะ หั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักเอาไว้ก่อน ต่อมานำเห็ดฟางมาคั่วกับกระทะไฟอ่อนๆ อย่าไฟแรงมากนะคะ เดี๋ยวกระทะของเราจะไหม้ได้ค่ะ คั่วไปเรื่อยๆจนกว่าเห็ดฟางของเราจะเป็นสีน้ำตาลเลยนะคะ เห็ดฟางคั่วของเราหอมมาก คั่วเสร็จแล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนได้เลยค่ะ ต่อมาก็นำกระเทียมหอมแดงและพริกจินดาแดงมาคั่วกับกระทะไฟอ่อนเช่นกันนะคะ ใส่น้ำเปล่าเล็กน้อย คั่วไปเรื่อยๆจนทุกอย่างเป็นสีเข้มเล็กน้อยก็ใช้ได้แล้วค่ะ คั่วได้ที่แล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนได้เลย นำกระเทียม หอมแดง และพริกที่เราคั่วเสร็จแล้ว มาตำลงในครกได้เลยนะคะ ตำให้พอหยาบก็พอไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ตามด้วยเห็ดฟางที่เราคั่วไว้ ลงมาตำในครกต่อเลยค่ะ ตำไปเรื่อยๆจนส่วนผสมของเราละเอียดและเข้ากันดีไปเลยนะคะ หืม แค่นี้ก็ทรมานมากแล้วค่ะ เห็นแล้วเจน้ำลายไหลเลย ต่อไปก็เพิ่มความนัวด้วยน้ำปลาร้า ตามด้วยผงนัว น้ำปลาเล็กน้อย คนให้ส่วนผสมเข้ากันดี แล้วก็นำต้นหอมและผักชีซอยลงไปในครก แล้วคนให้ส่วนผสมเข้ากันอีกรอบได้เลยค่ะ แค่นี้เมนูแจ่วเห็ดฟางของเราก็เสร็จแล้วค่ะ น่าทานมาก ทำง่ายมากในงบ หนึ่งร้อย บาท ตักใส่ถ้วยเล็กๆ ทานกับผักเครื่องเคียงตามใจชอบได้เลยนะคะ แจ่วเห็ดฟางหอมๆ รสนัวแซ่บจัดจ้าน ใครอยากให้เจมาทำเมนูไหนอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะ สำหรับใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวก็ด้วยนะคะ